อย่าโฟกัสที่เงินจงโฟกัสที่การให้คุณค่า ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะสำเร็จหรืออยากจะรวยเร็ว วันนี้คุณอย่าไปโฟกัสที่เงิน โดยที่ว่าคุณจะต้องขายยังไงขายแบบไหนเพื่อให้เขาซื้อสินค้าคุณ แต่วันนี้คุณต้องโฟกัสที่การคุณให้คุณค่ากับลูกค้าของคุณ กับคนของคุณ ว่าคุณจะช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขาได้ ถ้าคุณโฟกัสที่การให้คุณค่า การแก้ปัญหาให้กับผู้คน มีอะไรอีกที่คุณจะช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ มีอะไรที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ คุณโฟกัสกับเรื่องพวกนี้ มันจะทำให้เงินวิ่งเข้าหาคุณเอง แต่ถ้าวันนี้คุณโฟกัสที่การที่ทำยังไงจะได้เงิน คุณจะคิดแต่เรื่องของการขาย เรื่องของการขาย คุณต้องรู้ว่าคนกลัวการขาย คนไม่ชอบถูกบังคับซื้อ แต่คนชอบที่จะซื้อด้วยการที่เขาได้ความรู้หรือได้คุณค่าจากคุณ แล้วเขาจะตัดสินใจซื้อสินค้าหรือใช้บริการของคุณ และยอมจ่ายเงินให้กับคุณ ดังนั้น อย่าโฟกัสที่เงิน ให้โฟกัสที่คุณให้คุณค่าอะไรกับคนของคุณ กับลูกค้าของคุณ คุณช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับเขาได้บ้าง ยิ่งคุณแก้ปัญหาให้กับเขาได้เยอะ ได้เยอะ ได้เยอะ เงินจะวิ่งเข้าหาคุณ นี่แหละเป็นหัวใจสำคัญเลย ถ้าวันนี้คุณอยากจะรวยและสำเร็จเร็วในยุคนี้